วันนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวกลางวันนี่จ้ะจะลวกเห็ดไว้ก็ใส่เกลือ ใส่เกลือเม็ดลงไปจ้ะ นี่จ้ะทำเพิ่งจะทำเสร็จบ่ายโมงพอดีจ้ะข้าวกลางวันก็ยังไม่ได้กินเห็ดอันนี้จะรอไม่ได้อ่ะจ้ะพอรอแล้วมัน มันจะบานเร็วแล้วมันจะดำอ่ะจ้ะต้องรีบลวกจ้ะ รีบลวก ลวกนอกน้ำเย็น จ้ะก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า ยายจะใช้วิธีลวกก่อนล้างจ้ะทำเห็ดกับฝรั่งเศสเพราะว่า ล้างก่อนลวกมันบอบบางนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ได้ที่แบบนี้แล้วก็จะตักไปนอกน้ำเย็นจ้ะ แล้วเห็ดมันก็จะล้างง่ายขึ้นกว่าเดิมอะจ้ะ ยายทำวิธีนี้แหละจ้ะ ไม่มีเวลาเนาะ ถ้าเราทำสลบสลบแบบนี้ก่อนเราเราไปล้างนอกน้ำน้ำเย็นล้างนะจ้ะ มันก็จะได้สะอาดเอี่ยม สะอาดเอี่ยมกว่าที่เราล้างสดๆนะจ๊ะ ได้ได้ได้เฮ็ดอะไรมายายก็จะทำแบบนี้แหละจ้ะ นี่นี่เราก็ล้างน้ำเย็นสองสองน้ำตามน้ำตามใจเราชอบนี่แหละจ้ะ ถ้าล้างสดๆยายว่ามันล้างยากจ้ะ ล้างยาก ถ้าล้างแบบนี้มันจะง่ายขึ้นเนาะจ้ะมันจะไม่หักไม่เตะมันก็ไม่หักไม่เตะ สองครั้ง สองครั้งก็หมดละจ้ะ รอบที่สองก็ได้ที่ละจ้า รอบที่สอง ใส่นอกน้ำเย็นไปเลย เห็ดกับฝรั่งดีอย่างนึงจ้ะ มันจะไม่มีดินกระเด็นขึ้นมาขึ้นมาติดดอกเห็ดเนาะจ้ะเพราะว่ามันอยู่ในป่าหญ้าจ้ะ มันอยู่ในป่าหญ้าก็ไม่ค่อยมีดินขึ้นมา กระเด็นขึ้นมาติดดอกเห็ดจ้ะ ล้างง่ายอยู่จ้ะแบบนี้เราก็เอาไปแกงจ้ะ ล้างแบบนี้เราก็เอาไปแกง ไม่เสียรสชาติดอกจ้ะ ไม่เสียรสชาติ เย็นนี่ยายจะทำให้พระเอกหน่อยกิน คนฝรั่งเขาแค่ขัวใส่ใส่ ไอ้นั่นนะจ๊ะ เขาก็ คนฝรั่งก็ทำขบขัวใส่ เนย แล้วก็ใส่ เกลือแค่นั้นเองนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปยายจนจบเด้อจ้ายายล้างเฮ็ดต่อกันเด้อจ้า